ตอนเป็นเด็กน้อย เกี่ยวเข่า เกี่ยวไปเกี่ยวมานกขุมมันห้องโอบโอบนกขุมมันห้องเนี่ยโอบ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 เนาะ โอ้ยนกขุมแน่เลยอยู่มัน หม่องมุม มุมหม่องเกี่ยวเข่าน่ะมุมมันแท่หน้า มือรุ่นมา เอาห่าง เอานั่นไหม คนอื่นอย่างน้อยเนาะ เอาอย่างไรเอานั่นมาห่างเอาแนวห่างไหม รถ เอาตะไคร้มาห่างเอา เดี๋ยวลาบเลยแบบนี้ มื้อนั้นเป็นอาหารสวรรค์ได้กินลาบนกขุม โดนๆได้กินเทียได้นกขุมบ่ว่าได้กินตัวมือเด้อ นักคุย อาหารสวรรค์บ้านนา เนาะแบบ เลิศ หนังแซ่บ เกษตรแก่ ยิ่งแก่ยิ่งมันนะ แต่บ่แก่บ่แซ่บ ที่บอกผักเกษตรอ่ะ มันคือแบบผู้เชี่ยวชาญเนาะ มา พี่น้อง คือผัก คักอีหลี คักอีหลีคักอีหลีถ้าใครว่าโอ้ยจะเฝ้ากินได้ กินดีๆเนี่ยก็ไม่ได้ด่าไปได้ล่ะ กลัวคนแย่งนี่ไง มันมีใครแย่งได้พี่น้อง ลูกผัวก็มากินน้ำ ลูกผัวกินน้ำบ่เป็น อาหารอีสานของแซ่บบ่ฮู้จักลูกผัวก็ได้กินน้ำบ่เป็น แล้วบ่มีคันแย่ง กินคนเดียวได้นี่บอก สนุกอยู่สนุกกินพี่น้อง เฮ็ดหยังลูกผัวกับบ่ด่าบ่ว่าถ้ามันสบายถ้าเกิดมาเป็นยายชมพู่นี่ คนมีบุญ บอกเลยแต่มันกันนะ โอ้ยคุยก่อน บอกว่ามันเลยแต่มันเต็มปะ หานิ้วสีนิ้วด้วยดิ ไม่คำหวานจริงเลย ลูกผัวด่าว่าเป็นหรอก ถ้าวันไหนหยุดงานใครกับพาไปกินข้าวข้างนอก ลูกสบายลูกเอาใจ มีลูกดี นี่ก็ไปทำงานแต่เช้า ทำงาน นั่นเลย สบายมาก ครับ น่าจะเดียว รถ คุย ง่วงนอน มันขึ้นเนี่ย นอนตี 3รี ขายเบอร์ขายเบอร์ขายเลขรุดจอง มันดึงไปเลย เห็นปะ มันเลย ขายเบอร์ขายเลขรุดจองนอนตี 3ขึ้นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ขายหมดแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วจะไปนอนรุ่นหวยได้แบบนี้ งูเฮาจะกินเพิ่นนึกหวยจะกินเฮาบุ้ง ถ้าโดนหวยกินนะ เป็นเรื่องปกติ ถ้าถูกหวยนั้นว่าปกติ เป็นเรื่องแปลกถูกหวยนะ เพราะว่าปกติโดนกินประจำไง แซ่บพอแซ่บพอ นกบ่ห้องบอกหมอแล้วมัน ห้องบอกลม มันลมแห้งมันนี่ลมแห้งแห้งมันบอกจากรังนี่มันยันลมพัดมันตก ดื่มนมก่อน ได้ยินแต่เสียงนกน้อยห้อง จิ้ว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 มันจีบกัน บอก ถ้าโดนหวยกินไหนบ่ลาบนกขุมฉลอง โดนหวยกินได้ถึงหวยหมูเพราะมันห้องบอกเลขบ่ถึกไง ห้องบอกเลขทุกงวดเลยบ่ออกบ่ถึก เอามาลาบเลยบ่ลาบฉลองก้อนหวยออกเลยมันเลยสิมันใจ เข่า ไม่เลยพี่น้องเลย กินข้าวหลายๆเลยโตเร็วๆ เงียบบ่ออสเตรเลียไม่บ่น เงียบเนาะ แต่งั้นได้กลับไทยพี่น้องเลย หมู่เป็นกลับไทยถึกๆเป็นผู้เป็นได้กลับไทยอยู่ ร้องให้แบบว่า โรคภัยไข้เจ็บมันซ่านี่จากน้อยเนาะขี้ข้านไปแบบบ้านเช็คนั่นเช็คนี่กักตัวขี้ข้านไปโอ๊ยหลายอย่างหลายแนวก็สิได้ฮอดอันเมืองไทยบ่พี่น้องเอ้ยมันละ โอ้ย เดี๋ยวจะซื้อเอา อู้ไปสองไพ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองคือว่า ครับ ลองแซ่บ ผักกระเฉด มันก็หมักผักกระเฉดแกงโอ้ยแซ่บเนาะ มันคือขั้นปอก มันบ่ทันใจเนาะมันบ่ทันใจอ่ะ มันไม่ทันใจเพราะว่ามันเป็นทิฟฟี่ ได้เบิ่งข่าวว่า สงครามโลกครั้งที่3ปาฏิโท แต่นาย เป็นตะนายเป็นตะนาย คือว่ามันสิสิ้นสุดไปแล้วเนาะไอ้สงครามนี่เนาะมันยังมีอีกเนาะโอ้ย ก็แล้วนี่ ไม่ปกติ คนที่มันเฮ็ดสงครามโลกมันก็โง่โง่เนาะ บ่ฉลาดเลยคิดบ่ได้ สมัยซุมื้อนี้เขาฉลาดเขาอันเล่นสงครามกันทั้งสมอง ทั้งแบบว่านี่ทำมาหากินบ่แม่นสงครามชิงประเทศกันเนาะบ่ชิงแผ่นดินชิงประเทศกันเป็นบ้า บ้าอำนาจ เป็นตาหน่าย เขาต้องใส่สมอง เหตุการณ์ฆ่า ชิ้นดีชิ้นเด่นการฆ่ากัน ต้องใส่สมองไม่ใช่สงคราม แย่งแผ่นดิน นี่ไง เป็นบ้า สงสารพวกบริสุทธิ์เนาะ บ่หูอีหนองอีนี่เนาะ ก็จะย่านครับ จิตใจนี่เหี้ยมโหดผิดมนุษย์มานาน แซ่บ เดี๋ยวเวลาเขาไม่ชีวิตอยู่ ไปอิจฉาคนเด้อ มีอย่างกินคือได้ทนมีอย่างเฮ็ดเขาก็เฮ็ดหน้าที่เขา มีหน้าที่เฮ็ดอย่างเขาก็เฮ็ด ชีวิตคนสมัยนี้เขาบ่ฮู้ชีวิตมันสั้น บ่ไปอิจฉากัน อันไหนที่เขาเฮ็ดได้เขาก็เฮ็ด มีอย่างเขาก็เฮ็ดมีอย่างเขาก็กิน อยู่แต่เขามาเหมาะแม่แม่ ความหาความสุขใจเจ้าของ อย่าสร้างความเดือดร้อนเป็นคนดีเด้อ แล้วจะเป็นคนเลว มาเนี่ยเป็นคนดีไหมกินอยู่กินแตกไปยันพูดบ่กินอยู่ดีกินแตกบ่ เขาพูด ใบชะพูใบชะพู